และถือดาบแห่งพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องดาบเนี่ยมีไว้สำหรับสู้ศัตรูของเรา เวลาที่เขาออกไปรบเขาจะไม่ได้ถือดาบไว้เฉยๆหรือเอาคาดไว้ที่เอวโดยเอาไว้แบบตกแต่งหรือเป็นฐานะ ในการเป็นนักรบนะแต่ดาบมีหน้าที่ก็คือสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้เวลาที่เขารบกันเขาก็จะใช้ดาบในการที่จะรบกันและตอบสนองกันดาบก็ไม่ได้มีไว้ตั้งรับอย่างเดียวสิ่งที่ช่วยตั้งรับก็คือโล่นะโล่มีไว้กันกันดาบของศัตรูแต่ดาบของเรานั้นมีไว้สำหรับแทงสวนกลับไปนะพี่น้อง การเป็นคริสเตียนเนี่ยพระเจ้าให้สิ่งนี้กับเรานะคะก็คือดาบ ดาบของพระวิญญาณ ซึ่งหมายถึงพระวจนะของพระเจ้านะคะซึ่งพระวจนะของพระเจ้ามีไว้เพื่อเราจะใช้สู้กลับกับศัตรูของเรา เหมือนที่พระเยซูเนี่ย พระเยซูโดนทดสอบหลังจากที่พระองค์ทรงอดอาหารได้สี่สิบวันมารซาตานก็มาทดสอบพระองค์มารซาตานก็รู้ถ้อยคำของพระเจ้าหมดเลยแต่มารซาตานมักจะบิดเบือนความหมายของพระวจนะของพระเจ้ามักจะให้เราใช้มาเพื่อตอบสนองความต้องการของเนื้อหนังบางคนเนี่ยใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อเป็นข้ออ้างในการที่จะทำผิดทำตามใจตัวเอง นะคะนั่นคือการบิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าเพื่อให้สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา หรือบางคนอ่านก็อ่านแบบข้ามเป็นช่วงๆแต่ไม่ได้เข้าใจความหมายทั้งหมดในบริบทตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นการอ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะเราต้องขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสำแดงแล้วก็ช่วยเราพี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อเราขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี้ยสำแดงกับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้ที่รอบรู้ในพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดพระองค์ทรงรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและพระองค์ทรงยกย่องพระเยซูเพราะฉะนั้นทุกพระวจนะทุกถ้อยคำที่พูดถึงในพระคัมภีร์นะคะ แต่ละตอนเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็ต่อเนื่องเกี่ยวโยงกับพระคำตอนอื่นๆทั้งหมดนะคะมันจะเป็นในทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราจะต้องตีความหมายให้ถูกต้องอย่าตีเพื่อเข้าข้างตัวเองนะคะ มารซาตานมันพยายามที่จะใช้ถ้อยคำของพระเจ้าเพื่อให้เรานั้นเข้าข้างตัวเองซึ่งเวลาที่มันยกถ้อยคำมาให้กับพระเยซูเนี่ยมันก็ยกถ้อยคำพระคัมภีร์แต่บิดเบือนไปอีกทางหนึ่งนะคะอย่างเช่นมันจะบอกพระเยซูว่า พระเยซูกระโจนลงไปสิเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้ว่าพระองค์จะไม่ให้เท้าของเขาตกกระแทกหินนะคะแต่พระเยซูมีอีกคำหนึ่งนะพระเยซูบอกมันว่า แต่พระเจ้าก็บอกว่าอย่าทดสอบองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มารโกหกด้วยถ้อยคำพี่น้องเราจะต้องมีถ้อยคำอื่นซึ่งมาตอบสนองนะคะมาคัดง้างให้อยู่ในแนวเดียวกันเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำเนี่ยจากถ้อยคำหลายๆตอนมันจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่ขัดแย้งนะคะแต่จะไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าหากว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เอ่ยขึ้นมาหนึ่งข้อเป็นแบบนี้และเราต้องการคำตอบคำยืนยันมันจะมีถ้อยคำอื่นที่ยืนยันสิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเป็นการบิดเบือน มันจะไม่มีคำที่สนับสนุนหรือ support นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็มีความเข้าใจในพระลักษณะของพระเจ้าด้วยนะคะเป็นหนทางของการที่เราจะเติบโตขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้านะคะแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับผู้เชื่อใหม่ที่เริ่มอ่านพระคัมภีร์พี่น้องเราอาจจะมีพี่เลี้ยงหรือจะต้องถามอาจารย์นะคะซึ่งพระวจนะตอนนี้ถูกต้องไหมพระวจนะตอนนี้พูดถึงแล้วก็หมายถึงอะไรสมมติว่าเราอยากจะทำอะไรสักสิ่งหนึ่งแล้วเราบอกว่าพระเจ้ายืนยันด้วยถ้อยคำนี้นะคะ เราอาจจะขอคำปรึกษาจากผู้ที่เข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าหรือผู้เชื่อที่เป็นผู้เชื่อที่สามารถจะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างได้เราจะถามเขาว่าเนี่ยเราต้องการทำแบบนี้ถ้อยคำของพระเจ้ามาแบบนี้มันถูกต้องไหมหรือเรากำลังทำแบบตามความปรารถนาของเนื้อหนังนะคะ เราจะได้คำตอบจากพี่เลี้ยงเพราะว่าคนที่เป็นคริสเตียนมานานแล้วก็อ่านพระวจนะและมีความรู้จักพระเจ้านะคะบางครั้งถ้อยคำอาจจะไม่ชัดเจนแต่ความเข้าใจในพระลักษณะของพระเจ้าเราจะได้คำตอบและเราจะรู้ว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่แล้วมันมักจะเป็นสิ่งที่ถูกเสมอนะคะเมื่อเรามาใคร่ครวญไม่ใช่ว่าเมื่อเราได้ยินปุ๊บเราทำปั๊บอ่าแบบนั้นก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เร็วเกินไป พี่น้องถ้อยคำของพระเจ้าช่วยให้เราดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะนะคะแล้วก็ช่วยให้เรามีชีวิตอย่างฉลาดคือเราจะไม่หลงกลลวงของมารซาตานเราจะไม่หลงไปในคำโกหกของมันแต่ชีวิตของเรามักจะพ่ายแพ้เพราะหลายคนรู้พระวจนะของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ทุกวันเฝ้าเดี่ยวทุกวันแต่ไม่เคยนำเอาพระวจนะนั้นมาใช้ในชีวิตเลย เขาอ่านพระวจนะของพระเจ้าเหมือนการสวดมนต์คือมีความรู้สึกว่าถ้าเราอ่านเยอะพระเจ้าก็พอพระทัยแล้วนะแต่ไม่ได้ใคร่ครวญไม่ได้คิด หรือตีความหมายของพระคัมภีร์พี่น้องอย่าลืมว่า ในพระธรรมสดุดีนะคะบอกเราว่าผู้ที่ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าการงานที่เขาทำทุกสิ่งจำเริญขึ้นนะคะหมายความว่าเมื่อเราอ่านแล้วเราจะต้องใคร่ครวญเพราะว่าการอ่านพระคัมภีร์เราอาจจะไม่ได้สามารถจำตัวหนังสือได้เป็นตัวตัวตัวนะคะแต่ถ้าเราใคร่ครวญเราจะเข้าใจความหมายแล้วความเข้าใจนั้นก็คือพระวจนะของพระเจ้ามันเป็นความเข้าใจที่สอดคล้องกับถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องใช้เราอาจจะไม่รู้ข้อพระคัมภีร์แต่เรารู้ว่าพระคัมภีร์นั้นมีความหมายแบบนี้ถ้อยคำของพระเจ้าบ่งบอกถึงพระลักษณะของพระเจ้าพี่น้องข้าพเจ้ายกตัวอย่างให้ฟังนะว่าหลายครั้งมันเกิดเหตุการณ์ในชีวิตของข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าไม่รู้เลยว่าจะใช้พระคัมภีร์ข้อไหนที่จะออกมาสู้กับสถานการณ์ตรงนี้ข้าพเจ้านึกไม่ออกนะเวลาที่ บางครั้งเราเครียดมากหรือบางครั้งเราเจอปัญหาที่กระทันหันเราจะลืมถ้อยคำของพระเจ้าเราไม่รู้ว่าเราควรจะยกถ้อยคำตรงไหนมาลบล้างกับคำโกหกของมารเหมือนที่พระเยซูทำพระเยซูเนี่ยมีถ้อยคำต่อถ้อยคำเลยที่ลบล้างคำโกหกของมารแต่สำหรับผู้เชื่อใหม่นะเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมีข้อพระคัมภีร์ตรงไหนซึ่งจะเอามาลบล้างตรงนี้ได้ พี่น้องถ้าเราไม่รู้พระคัมภีร์นะคะหรือเราไม่สามารถหาข้อที่จะลบล้างได้สำหรับข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะพูดถึงพระลักษณะของพระเจ้านะคะอย่างเช่นนะข้าพเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าจะช่วยให้ทุกสิ่งนั้นกลับกลายเป็นผลดี ไม่มีอะไรที่เป็นเหตุบังเอิญสำหรับชีวิตของข้าพเจ้าแต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาตแล้วพระเจ้าจะทรงช่วยให้เกิดเป็นผลดีทั้งสิ้นนะหรือไม่ข้าพเจ้าจะบอกว่าพระเจ้าทรงอัศจรรย์พระเจ้าทรงช่วยลูกได้เพราะว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงอัศจรรย์พระองค์ทรงทำทุกสิ่งในมิติของการอัศจรรย์ลูกอาจจะไม่รู้ว่าพระองค์จะช่วยลูกยังไงแต่ลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงอัศจรรย์แล้วพระองค์ทรงทำได้แล้วลูกอธิษฐานไว้กับพระเจ้านะคะ พี่น้องได้ผลทุกครั้งเลยนะได้ผลตลอด ตราบใดที่เราโฟกัสที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตราบใดที่เราโฟกัสอยู่ที่ความดีของพระเจ้าพี่น้องตราบใดที่เรามีถ้อยคำที่เป็นด้านบวกนะคะพระเจ้าจะทำสิ่งที่เราเชื่อนะคะแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราติดกับดักไปกับคำโกหกของมันพี่น้องเราจะดิ่งลงเหวนะเพราะว่ามารซาตานไม่ได้นำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเรามีแต่พระเจ้าเท่านั้นพระเจ้าเท่านั้นที่จะนำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเลยนึกถ้อยคำที่จะเอามาต่อสู้กับถ้อยคำของมารเนี่ยไม่ได้นะคะพี่น้องก็ยกย่องพระลักษณะของพระเจ้าเราก็เอ่ยถึงคือเหมือนกับเราเผยพระชนะให้ตัวเองเลยนะว่าทุกสิ่งมันจะกลับกลายเป็นผลดีทั้งสิ้นไม่มีอะไรที่จะเอาชนะเราได้หรอกเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะ พี่น้องในชีวิตของเรามันมีเรื่องหนักใจหลายอย่างอะไรหลายๆอย่างนะแต่คำตอบทุกอย่างคืออยู่ที่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนมายี่สิบกว่าปีนะคะเจอปัญหาหลายอย่างมากมาในชีวิตครบถ้วนหลายๆด้านแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เรานั้นมีชัยชนะก็คือการที่โฟกัสที่พระเจ้า แล้วมีสติปัญญาในการที่จะแก้ปัญหา เราแก้ด้วยการพึ่งพาพระองค์เชื่อในวิธีการของพระเจ้ายอมจำนนต่อวิธีการของพระเจ้าซึ่งบางครั้งมันยากมากเพราะว่ามันต้องต่อสู้กับเนื้อหนังแล้วก็ความปรารถนาความอยากทำของตัวเองนะคะถ้าเราตามความปรารถนาของเนื้อหนังตามความรู้สึกของตัวเองพี่น้องมันจะนำไปสู่ความพินาศนะแล้วก็จะนำเราไปสู่การที่เกิดปัญหาซ้ำซ้อนนะแต่ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเราตามการทรงนำของพระองค์แล้วเรายอมเรายอมจำนนต่อเนื้อหนังของเราแต่ขอให้พระเจ้านั้นเข้ามานำเราและเราเชื่อฟังพระองค์พี่น้องทุกครั้งพระเจ้านำเราผ่านปัญหาไปได้บางสิ่งใช้เวลานานหลายปีพี่น้องแต่ข้าพเจ้าบอกเลยว่า ยิ่งใช้เวลานานผลลัพธ์ยิ่งคุ้มค่านะคะเพราะนั้นคำตอบของชีวิตเราไม่มีอะไรที่จะนอกเหนือไปกว่าพระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็นคำตอบหรือนอกเหนือไปจากการที่เราพึ่งพาคำตอบหรือวิธีการของพระเจ้านั่นคือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วมันทำให้ทุกสิ่งนั้นราบรื่นแล้วก็พระเจ้ารับรองในการตัดสินใจเหล่านั้นนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอนะเมื่อเราเจอศัตรูต่อสู้หรือทำอะไรไม่ดีกับเราก็ตามนะคะสิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือการที่เราจะต้องสู้กับมันมารซาตานนะคะพี่น้องถ้าเราเปิดช่องถ้าเรากลัวมันมันจะเข้ามาโจมตีเราเราเนี่ยยิ่งติดกับดักมากขึ้นเรายิ่งเครียดยิ่งกลัวมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกขึ้นแล้วก็ต่อสู้กับมันนะข้าพเจ้าบอกตัวเองว่า เราขับไล่วิญญาณแห่งความกังวลฉันจะไม่ยอมกังวลเด็ดขาดเพราะว่าพระเจ้ามีทางออกเรื่องอะไรที่เราจะให้ความกังวลเข้ามาขโมยสันติสุขและความชื่นชมยินดีกับเรานะคะแล้วเวลาที่ข้าพเจ้าทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรก็ตามข้าพเจ้าจะนิ่งเงียบนะแล้วก็ข้าพเจ้าจะไม่ทะเลาะกับคนแต่ข้าพเจ้าจะทะเลาะกับมารซาตานนะคะข้าพเจ้าจะออกจากคนนั้นไปนะคนที่เราทะเลาะด้วยก็คือเราจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเขาไม่ทะเลาะด้วยแต่เราจะไปหาที่สงบนะคะแล้วก็ต่อสู้กับมารซาตานที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังเขานะคะสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้ก็คือว่าเวลาที่เราตีหัวศัตรูเราต้องตีให้ถูกตัวนะคะอย่าไปตีกันเองนะคะเพราะว่าเบื้องหลังทั้งหลาย มีวิญญาณเหล่านั้นครอบครองอยู่แล้วคนคนนั้นเขาก็แค่เปิดช่องให้ศัตรูของเราเข้ามานะคะบางครั้งมารซาตานก็ใช้คนที่เรารักนั่นแหละมาทิ่มแทงเราด้วยคำพูดด้วยคำจาด้วยความประพฤติอะไรที่ทำให้เราเสียใจหรือทำให้เรารู้สึกเหมือนกับการโดนถูกหักหลังพี่น้องการที่เรามีความสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยมันเป็นการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะถูกหักหลังที่เราจะถูกทำให้เสียใจที่เราจะถูกทำให้บาดเจ็บนะคะจากคนรอบข้างมันเป็นเรื่องที่ปกติมากมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติเลยพี่น้องทุกคนเคยโดนมาทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมากับธรรมชาติของโลกกับธรรมชาติของมนุษย์นะคะตราบใดที่มีมนุษย์อยู่ก็คือตราบนั้นเราก็จะหนีไม่พ้นการถูกแทงการถูกหักหลังการถูกด่าการถูกอะไรตรงหน้าการถูกทำให้ผิดหวังหรือเสียใจพี่น้องแต่เราต้องเลือกว่าเราจะไม่ยอมให้ปัญหาเหล่านั้นมาโค่นหรือมาขโมยสันติสุขหรือความสุขของเราไปได้พี่น้องแต่เราต้องรู้ว่าเราจะต้องจัดการกับปัญหานั้นยังไงนะคะเวลาที่เราถูกหักหลังเราถูกแทง พี่น้องอย่างที่บอกว่าเราอย่ามองที่คนคนนั้นนะคะสิ่งแรกเลยพี่น้องเราจะต้องไม่เอาผิดหรือไม่ผูกใจเจ็บกับคนคนนั้นนะคะแต่เราจะต้องอธิษฐาน แล้วขอพระเจ้ายกโทษให้กับคนคนนั้นที่เขาได้ทำผิดกับเราหรือทำให้เราเสียใจซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เราเสียใจด้วยซ้ำนะแต่เราเรารับการสื่อสารแบบนั้นมาเพื่อทำให้เราเสียใจเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง หนึ่งก็คือว่ายกโทษให้กับเขาด้วยในสิ่งที่เขาทำเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร เขาอาจจะไม่รู้เลยว่ามารซาตานกำลังใช้เขาเพื่อโจมตีเรานะแล้วพระเจ้าก็อนุญาตด้วยเพราะว่าพระเจ้าก็จะต้องฝึกเราให้เข้มแข็งอะไรก็ตามที่มันเป็นจุดอ่อนในชีวิตของเราพี่น้องเราจะโดนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าที่เราจะผ่านจุดนั้นออกมาได้นะคะเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อยากให้เรามีจุดอ่อนในชีวิตนะคะเพราะว่าการที่เรามีจุดอ่อนมีแผลในชีวิตทำให้เราไปต่อกับพระเจ้าไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณของเรามันไม่ได้เติบโตเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นจุดอ่อนในชีวิตของเราพี่น้องจะสังเกตว่า เราจะถูกโจมตีอยู่เรื่องนั้นอยู่ตลอดเลย จนกว่าที่เราจะหายพี่น้องข้าพเจ้าบอกได้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาเดิมนั้นไม่สามารถทำร้ายเราได้สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยมารซาตานมันก็จะเปลี่ยนมุมนะมันจะโจมตีเราทำไมในเมื่อสิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เราพ่ายแพ้อีกแล้วนะคะมันไม่ใช่จุดอ่อนของเราอีกแล้ว เพราะนั้นพี่น้องเราจะต้องผ่านการทดสอบให้ได้ด้วยการพึ่งพาพระเจ้านะข้าพเจ้ารู้ว่าสถานการณ์ของแต่ละคนนั้นมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะพูดรวมๆนะว่าเมื่อเราเจอปัญหาความผิดหวังอะไรก็ตามสถานการณ์ในชีวิตของเรานะสิ่งแรกก็คือเราจะต้องพึ่งพาพระเจ้าถ้าเราถูกทำให้บาดเจ็บเราก็ต้องอธิษฐานยกโทษให้กับคนคนนั้น แล้วขอพระเจ้าช่วยเรานะเราบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกรู้ว่านี่คือจุดอ่อนแล้วลูกก็โดนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าสิ่งใดมันเป็นผลจากการหว่านของลูกลูกก็ขอยอมจำนนแล้วก็ขอพระเจ้าเคลียร์แล้วก็ช่วยลูกให้ลูกนั้นผ่าน ในการจ่ายราคานี้ไปได้โดยสวัสดิภาพและโดยชัยชนะที่มาจากพระเยซูลูกไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้แต่ลูกขอพึ่งพากำลังและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าลูกจะไม่ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของเนื้อหนังหรือทำการแก้แค้นหรือตอบสนองด้วยวิธีการของโลกคือการหันหลังให้หรืออะไรก็ตามพระเจ้าแต่ลูกต้องการตอบสนองด้วยวิธีการของพระเจ้าและลูกประกาศว่าพระเจ้าทรงเป็นชัยชนะในชีวิตของลูกและลูกอธิษฐานที่ลูกจะได้ยินเสียงของพระเจ้าในการนำลูกแล้วทุกๆสิ่งที่ลูกเผชิญลูกอธิษฐานที่ถ้อยคำของพระองค์นั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยนำชีวิตของลูกนั้นให้ทะลุทะลวงออกไปได้พระองค์เจ้าข้าลูกรู้ว่าไม่มีเหตุการณ์ใดที่จะทำให้ลูกพ่ายแพ้จะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ลูกล้มเหลวเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นจะทำให้ลูกล้มเหลวพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นพระเจ้าลูกอธิษฐานว่าในทุกช่วงเวลาให้ลูกโฟกัสสายตาของลูกที่พระองค์เมื่อลูกมองที่พระองค์นั้นลูกจะประสบชัยชนะเสมอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงลูกเปลี่ยนหัวใจของลูกให้มันเข้มแข็งมากขึ้นซึ่งหัวใจที่เข้มแข็งนั้นเมื่อเจอการหักหลังเจอการทำร้ายจากคนอื่นมากแค่ไหนมันจะไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเพราะว่าความรักของพระเจ้านั้นครอบครองและปกคลุมไว้และความรักที่แท้จริงนั้นจะมีชัยชนะอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าช่วยให้ลูกนั้นรักคนอื่นไม่ใช่การรักตัวเองแต่เป็นการรักคนอื่นเหมือนที่พระเยซูทรงรักพวกเขาเหล่านั้น พระเจ้าแล้วลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงอวยพรศัตรูของลูก ที่พวกเขาจะรู้จักพระองค์ พวกเขาจะเติบโตขึ้นในพระองค์ พวกเขาจะมีชีวิตที่มีสันติสุข และมีความเข้าใจในการเดินกับพระเจ้าจริงๆ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้จักพระองค์ ลูกก็อธิษฐานที่คนเหล่านั้นจะได้รับความรอด และเขาจะรู้จักวิถีทางของพระเจ้า และลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงให้สติปัญญากับลูก ที่ลูกจะรู้ว่าควรจะต้องทำอย่างไร ตอบสนองในแต่ละสถานการณ์ แต่ละปัญหาอย่างไร และลูกรู้ว่าคำตอบทุกสิ่งมีอยู่ในถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าสอนลูกในการที่จะใช้ถ้อยคำของพระองค์นั้นอย่างเกิดผล พระองค์เจ้าข้าเรา อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า และขอพระองค์ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่านถ้อยคำของพระองค์นั้น เราจะมองเห็นพระลักษณะของพระเจ้า เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้น และให้ถ้อยคำเหล่านั้นเป็นฤทธิเดชในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เป็นฤทธิเดชที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ และเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอสติปัญญาที่จะรู้ว่าในแต่ละสถานการณ์นั้น ลูกควรใช้ถ้อยคำไหน ควรประกาศถ้อยคำไหน พระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นชีวิตเป็นชัยชนะและเป็นความจริง และความจริงนั้นจะทำให้ศัตรูของเรานั้นพ่ายแพ้ พระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นอาวุธสำหรับเรา พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงสอนและฝึกเราในการที่จะใช้อาวุธนี้ให้เกิดผล และมารซาตานไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้เราได้เลยพระเจ้า เพราะว่ามันกลัวถ้อยคำของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน